มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้ติด covid ใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาได้นะคะ เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าราชกิจจานุเบกษา ลงประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุข ฉบับที่ 18 ระบุว่า โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประเภทและขอบเขตของบริการสาธารณสุข ที่ผู้มีสิทธิ์จะได้รับตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2545 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 18 วงเล็บ 3 และมาตรา 5 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2545 ประกอบมติการประชุมของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ครั้งที่ 3/2563 เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2563 คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจึงออกประกาศไว้ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ประกาศเรียกว่าประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องประเภทและขอบเขตของบริการสาธารณสุข ฉบับที่ 18 พ.ศ. 2563 ข้อ 2 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 3 ให้สิทธิการรับบริการสาธารณสุขกรณีของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรค covid ค่ะ อยู่ในประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุข ที่มีผู้มีสิทธิ์ได้รับตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ข้อ 4 ให้ประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นผู้รักษาการตามประกาศนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ